ครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ สวนคลิปนี้นะครับ มีพี่น้องเพิ่นบอกให้ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ช่วงที่เฮาพรุนองุ่น ตัดกิ่งประมาณใดว่าซั่นครับ ซึ่งตอนนี้ของผมมันเป็นต้นเก่าแล้วนะครับ กิ่งค่อนข้างที่สิหลายนะครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายทีละสเต็ปให้เบิ่งนะครับ ถ้าเป็นกิ่งใหม่นะครับ ต้นกิ่งใหม่นี่ อันนี้เขาคือเอิ้นกิ่งเคนนะครับ รอบแรกนี่ผมพรุนหม่องนี้ครับนี่เห็นบ่เนี่ย นี่ตัดหม่องนี้เขาแตกมาหม่องนี้ได้ลูก รอบที่สองผมมาตัดช่วงนี้ครับ อันนี้มันแตกออกมาหลายครับ นี่แตกออกมาหลายกิ่งนะครับ มีดที่สามผมก็มาตัดนี้นะครับ มีดสามตัดนี่มันก็แตกออกมาจั่งซี้ได้หน่วยแม่นบ่ อันนี้มีดที่สี่นี่นะครับ รอบที่สามที่สี่ของมา มันมาทีละสเต็ปสเต็ปมาเรื่อยๆนะครับ เราต้องเอากิ่งใหม่เขาเรื่อยๆนะครับ ส่วนรอบนี้ผมตัดนี่ครับ นับจากของเก่าเขานะครับ เขาพรุนของเก่ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตา ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่ได้กิ่งเขียวปานใด แต่ว่าเฮาเบิ่งตาเขานะครับ นี่นะครับ ปูดสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่สิออกช่อดอกได้นะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาไว้ 12 ตา ผมเบิ่งแล้วมันสมบูรณ์นะครับ พู้น กำลังสิแตกครับนี่ กล้องก็สิบ่ชัดนะครับ การเฮาวางมือวางหยังสินะครับ ผมก็ไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว เฮาอาจสิไว้อยู่ประมาณ 5 ถึง 7 ตาประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้ครับ ผมก็สิตัดประมาณนี้ครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน ผมก็สิยืดลงมาอีกประมาณ 8 ถึง 10 ตา 12 ตาประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่เฮาเลือกเอาครับ แต่ว่าเบิ่งความสมบูรณ์ ถ้าช่วงนี้มันสมบูรณ์ ตาเขาสิได้ช่อดอกได้ก็ เฮาก็ตัดได้ครับ ประมาณ 10 ข้อตา 8 ถึง 10 ข้อตาประมาณนี้ครับ อันนี้นะครับ ส่วนหลายๆต้นนะครับ โดยภาพรวมทั้งต้นกิ่งเขาหลายนะครับ เฮาก็สิมาคัดยอดอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงที่เขาแตกช่อดอกออกมานะครับ ช่อใด กิ่งใด สมมุติว่ากิ่งนี้นะครับ เขาแตกออกมาสองสามแขนงพุ้นล่ะครับ สามตา สี่ตา เฮาก็สิเลือกไว้ประมาณ สอง สามก็แล้วแต่นะครับ เบิ่งความสมบูรณ์ของกิ่งเขานะครับ ตาสมบูรณ์ออกมา มีช่อดอกหนึ่ง สองบ่ ประมาณนี้ครับ อาจจะเอาไว้ช่อเดียว สองช่อก็แล้วแต่กิ่งครับ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เขาอาจจะไว้สองช่อก็ได้นะครับ เพื่อบ่ให้มันดกคัก บางคนก็ว่าดกหลายก็ดี ก็ดีครับ ดกหลายแต่ว่ามันก็มีผลเสียคือกันนะครับ ถ้าดกจัดๆ อย่างรอบที่แล้วของผมมันก็สุกช้านะครับ การให้ปุ๋ยให้อาหารทางดินทางใบหมู่นี้ครับ เขาอาจสิบ่กินบ่เพียงพอนะครับเฮ็ดให้องุ่นเฮาลูกน้อยประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการพุ้นนะครับ มื้อนี้ผมพุ้นได้สามต้นแล้วครับ ยังเกือบสิครึ่งวันแล้วล่ะนะครับ ก็สิเบิดมื้อพุ้นละครับมื้อนี้ 10 ต้นแถวนี้ครับ แถวละ 10 ต้น เฮ็ดสองคนครับ คนละแถวครับ ไปคู่กันนะครับ ก็ค่อนข้างที่สิพุ้นยากแน่อยู่ เพราะว่ากิ่งมันหลายครับพี่น้อง มืดมืดไปเบิดเลย เพราะว่าเฮาบ่ได้คัดกิ่งไว้ มันก็แตกออกมาเรื่อยๆ เนาะ เฮาก็บ่ได้คัดกิ่งปานใดนะครับ คัดแต่ช่วงใหม่ๆ ที่ว่าเฮาออกหน่วยออกมาเป็นดอกออกมาสินะครับ อันนี้ผมก็ย้านมันเลยขอบนะครับ ผมก็เลยชิงพุ้นก่อนนะครับ ออกมาแล้วเด้อครับ ดอกออกมาเพียบเลยครับ กิ่งเดียวน้อยๆ ออกมาสองช่อก็มีครับ พุ้น เนี่ยยอดมันเริ่มมาแล้วครับ ผมก็เลยต้องชิงพุ้นก่อนนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เรื่องของการพุ้นองุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นองุ่นต้นใหม่นะครับ มีดแรกมันก็พุ้นง่ายนะครับ มีดต่อไปสองมีดสามมีดสี่ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปเอาครับ กิ่งมันหลายขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเด้อครับพี่น้อง ใกล้ๆ แล้วพุ้นละครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ